ขอท่าฝึกที่ทำให้กล้ามใหญ่เอวเล็กแบบพี่บังครับ สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบาระยองนะครับ จะมาตอบคำถามให้พี่คนนี้เขานะ เขาต้องการท่าฝึกที่ ทำให้กล้ามใหญ่แต่ว่าเอวเล็ก แต่คำถามนี่มันแปลกๆนะถ้าต้องการ ทำให้กล้ามใหญ่นี่ต้องไปกินนะคือโปรตีนถึงคาร์โบไฮเดรตถึงกล้ามมันก็ใหญ่ เอวเล็กก็เหมือนกัน ถ้าพลังงานเรากินพลังงานน้อยกว่าที่ใช่ ยังไงเอวมันก็เล็ก บวกกับการที่เราออกกำลังกายไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แหละถ้าแกนกลางมันทำงานนะยังไงมันก็เล็ก แต่พอมาอ่านมาจับใจความดีๆนะความหมายของเขานี่ก็คือ เหมือนแบบอยากได้ทรงแบบปลากระเบนแบบผมอะ คือหุ่นแบบเนี้ยผมจะเรียกว่าทรงปลากระเบนเลยช่วงบนมันจะบานๆหน่อย แล้วก็เอวช่วงล่างมันจะเล็ก แบบนี้ใช่ไหมถ้าแบบนี้เดี๋ยวจัดตารางให้เลย วันนี้มีกลุ่ม2ท่าฝึกประมาณ6ท่าแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดให้เลย โอเคครับก็ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนว่าเราควรจะฝึกกลุ่มท่าอะไรบ้างจริงถ้าหุ่นบานๆแบบนี้ก็แน่นอนปีกข้าง ปีกหลัง พวกไหล่ แล้วก็อะไรกลุ่ม หน้าท้องท้องข้างแกนกลางลำตัวของเรานี่แหละกลุ่มท่าฝึกที่เราจะฝึกเนี่ยมันจะช่วยให้คุณ หุ่นแบบบานบานแล้วก็เอวเล็กแน่นอนและยิ่งถ้าปีกกว้างแบบผมนะเอวมันก็ยิ่งดูเล็กเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บปีกก่อนเนี่ยถ้าผมเก็บปีกไหมเอวมันก็เหมือนแบบคุณทรงกระบอกทั่วไป แต่ที่นี่ผมกางปีกทุกคนดู เป็นไงเอวผมเล็กลงไหม นี่แหละปีกนี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าใครไม่มีปีกนะต่อให้เอวมันกระชับยังไงหุ่นมันก็เป็นทรงกระบอกหมดนะ ประมาณนี้แหละโอเคไหมไม่โม้กันเยอะเริ่มมาเลยท่าแรกกลุ่มท่าแรกที่เราจะฝึกกันเลยนะ ก็ต้องเป็นหลังอยู่แล้วกล้ามเนื้อมัดใหญ่เราต้องฝึก ท่าแรกที่เราต้องฝึกคือท่าขนาน เข่าแตะอกเต็งตัวลอยเนี่ยผมดึงให้ดูก่อนเลย นี่ กลุ่มท่านี้นะผมบอกเลยว่า พวกปีกพวกหลัง พวกแขน สำคัญที่สุดคือไหล่หลังเรานี่ทำงานด้วย เนี่ยดึงไปเลย10 ที3 เซตใครไม่ไหวดึง 2-3 ทีก็ได้ดึงช้าๆพอ 2-3 ทีนี่ก็เป็นเวทน้ำหนักของเราแล้วเราก็ดึงไป10 ทีเนี่ยท่าแรก ส่วนท่าที่สอง เราดึงหน้าแขนก็ได้ดึงหลังแขนมาเยอะละดึงหน้าแขน เก่งตัวไปเลย L10 เพราะเราต้องการให้เอวเล็กด้วยฝึกแกนกลางตัวฝึกหน้าท้องไปด้วย เราดึงหน้าแขนเพื่อให้หน้าแขนมันช่วยทำงาน อยากได้หลังเยอะก็แอนอกน้อยเนี่ย แอนอกแล้วก็ดึง เนี่ยดึงไปเลย10 ที3 ที4 ทีอะไรก็ว่าไป เป็นท่าที่สอง ส่วนท่าที่สามนี่บอกเลยว่าโดนปีกเต็มๆผมนี่ชอบมากๆเก่งแขนตรงเหมือนจะนอนอ่ะ แล้วก็เข่าแตะอกอย่างนี้แล้วก็งัดขึ้น ถ้าเปิดเข่าแบบเนี้ยมันจะหนัก เนี่ยหนัก เก่งขึ้นไป นี่ เป็นท่าที่สาม ของกลุ่มท่าแรก คือเป็นกลุ่มท่าฝึกหลังปีกแขนแล้วก็ไหล่หลังแกนกลางลำตัว นี่กลุ่มท่าที่หนึ่งสามท่า ส่วนกลุ่มท่าที่สองเป็นกลุ่มท่าฝึกแกนลำตัวของเราแล้ว เริ่มจากเวทเบาๆกันเลย เราจะไม่ฝึกงัดตรงนะ เราบิด เน้นบิด เนี่ย บิดแตะด้านข้างไว้ เนี่ย บิดให้ตัวให้หัน ให้ตัวมันหันงี้นะ เวลาแตะ ไม่ใช่แตะข้างงี้นะ บิดให้หันมาแตะงี้เลยเนี่ย นี่ ดูท้องข้าง ทำงานเยอะชิบหาย นี่ นี่ เป็นไง กลุ่มท่าแรก บิดไป งัดไป ต่อไปเป็นกลุ่มท่าที่สอง ทีนี้ยกเข่า ยกเข่าแตะศอกเลย ดู เก่งตัวขนาน ยกเข่าบิดแตะศอก นี่ ซ้ายขวานับหนึ่ง 10 ทีเหมือนกันเนี่ย ดู มันเหนื่อยอะ มันไม่ได้หนักอะ เหนื่อยต้องพูด ท่าที่สาม เราจะมาเหนื่อยได้ไง เราสาธิตอยู่ เก็บอาการหน่อย แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมเลย รอบนี้โหดหน่อย เอาสิ บิดไป บิด บิด ตีนดำปี๋กูว่าเนี่ย เนี่ย แค่นี้เอง โอ้ย หกท่า เอาไปใส่ในตารางฝึกซะ ไม่ต้องกลัว ยังไงก็ ปีกบานดู นี่แค่สาธิตนี่ปีกบานและเอวเหล็กแล้ว เห็นไหม แค่นี้เอง ลองไปฝึกดู คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถาม street workout เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึก กดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพา ขอบคุณครับ